สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาภาษาไทยกับครูปูวันนี้นะคะ เราอยู่กันในหน่วยที่ห้า เรื่องละครย้อนคิดค่ะ จากที่เมื่อวานคุณครูให้นักเรียนไปอ่านเนื้อเรื่องนะคะ ละครย้อนคิด แล้วก็ตั้งคำถามพร้อมตอบคำถามกันมาแล้ว หวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจเนื้อเรื่องกันเป็นอย่างดีนะคะ รู้แล้วว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร ส่วนในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เนื้อหาในส่วนของหลักภาษาในบทนี้นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนไปหยิบสมุดพร้อมปากกา แล้วลงมือจดหลักภาษาที่จะต้องเรียนกันในหน่วยนี้เลยค่ะ ถ้าใครจดไม่ทันหยุดวิดีโอก่อนแล้วลงมือจดนะคะ เป็นเรื่องที่เราเรียนกันไปแล้วด้วย เพราะฉะนั้นในหน่วยนี้ก็จะไปอย่างรวดเร็ว เพราะว่าเราเรียนกันไปแล้วบ้างค่ะ เอาละค่ะ ถ้าใครจดเรียบร้อยแล้ว เราไปเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องของคำวิเศษ จำได้ไหมเอ่ยในชุดกิจกรรมเคยทำไปแล้ว คำวิเศษคืออะไร คำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายกริยา ซึ่งส่วนใหญ่มักจะอยู่หลังคำกริยานะคะ จะมีอยู่ด้วยกันสี่ประเภทเลย คือ หนึ่ง วิเศษสามัญ สอง วิเศษขยายเฉพาะ สาม วิเศษบอกเวลา และ สี่ วิเศษแสดงคำถามมาดูทีละอย่างนะคะ วิเศษสามัญก็คือเป็นคำที่ขยายกริยาทั่วไป เช่นคำว่าที่สุด คำว่าหน่อย คำว่าทันที คำว่าตลอด คำว่าเสมอ เช่นประโยคว่าเขาขยันที่สุดในห้อง ที่สุดเป็นวิเศษสามัญนะคะ ขยายคำว่าขยัน ประเภทต่อมาวิเศษขยายเฉพาะ เราเคยเรียนกันไปแล้วก็คือขยายให้มันเฉพาะเจาะจงในคำคำนั้น เช่นดำ ปี ปีขยายดำ อย่างนี้นะคะ หรือคมกริบนะคะ คมกริบ กรรไกรคมกริบ นี่ อย่างนี้เป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะ วิเศษบอกเวลา วิเศษบอกเวลาก็จะบอกเวลาวันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ อย่างนี้เป็นต้น ง่ายๆเลย และวิเศษสุดท้ายก็คือวิเศษแสดงคำถาม วิเศษแสดงคำถามจะเป็นเฉพาะที่เป็นคำถาม ถามเหตุผลนะคะ คือคำว่าทำไม เหตุใด เมื่อไร อย่างไร เพราะอะไรแต่ถ้าเป็นคำถามที่เป็นใครอะไรไหนจะไม่ใช่วิเศษคำถามจะเป็นวิสรรพนามใช้ถามนะคะ สรรพนามใช้ถามที่เราเรียนกันไปแล้วในหน่วยที่แล้วนะคะ เรื่องคำสรรพนาม ใครอะไรไหนเป็นสรรพนามใช้ถาม แต่ถ้าวิเศษแสดงคำถามจะเป็นวิเศษที่เป็นถามเหตุผลนะคะ อย่าสับสนนะคะนักเรียน เอาละค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าเราจำได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้ชวนกันคิดช่วยกันทำ ตอบปากเปล่าก่อนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหนที่เป็นแบบฝึกหัดที่ต้องเขียนครูจะบอก ซึ่งวันนี้มีแบบฝึกหัดอยู่ด้วยกัน สาม แบบฝึกหัดค่ะ แต่ไม่เยอะเลย เอามาดูอันแรกก่อน เติมวิเศษให้ถูกก่อนง่ายๆเลยค่ะ เคยเรียนมาแล้ว ดำ ปี คม กริบ ขาว จั๊ว สูง ปรี๊ด ยาว เปื้อย กลม ดิก เขียว อือ แดง แจ๋ เย็นเจี๊ยบ เย็นเฉียบ หวานจ๋อย หวานเจี๊ยบได้นะคะ ซึ่งในบางคำเนี่ย ก็อาจจะเป็นคำขยายที่ต่างออกไปจากนี้นะคะ ก็แล้วแต่บางคนนะคะ ไม่ถือว่าผิด ถ้ามันใกล้เคียงกับคนคนอื่นๆนะคะ นักเรียน ไปค่ะ มาเริ่มแบบฝึกหัดที่หนึ่งค่ะ หยิบสมุดปากกาแล้วจด โจทย์แล้วตอบคำถามเลยนะคะ ถ้าไม่ทันหยุดวิดีโอไว้ก่อนแล้วลงมือจดค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวครูจะลองสาธิตให้ดูสักข้อถึงสองข้อนะคะ ข้อแรก เสาธงหน้าโรงละครสูงปรี๊ดนะคะ จริงๆต้องสระอีนะ เป็นคำไหนเป็นคำวิเศษคะ ง่ายๆเลย คือคำว่า ปรี๊ด เป็นคำวิเศษประเภท ขยายเฉพาะ จำได้ไหมเอ่ย ปรี๊ดขยายคำว่า สูง ส่วนข้อที่สอง เครื่องปรับอากาศเงียบสนิท เครื่องปรับอากาศเงียบสนิท คำวิเศษคือคำว่า สนิท ขยาย วิเศษแบบวิเศษสามัญ ซึ่งขยายคำว่าเงียบนะคะ ที่เหลือข้อสาม สี่ และห้า ให้นักเรียนไปทำด้วยตนเองนะคะ หยุดวิดีโอไว้ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวถ้าใครเรียบร้อยแล้วไปกันต่อเลยนะคะ เอาละค่ะ ไปแล้วนะคะ เรื่องที่สองก็คือ คำบุพบท คำบุพบทคืออะไร คำบุพบทคือคำที่ปรากฏหน้านามวลี ประกอบเข้าเป็นบุพบทวลี มีหลายชนิดเลยตามที่แจ้งไว้ในนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเพิ่มเติมจากแบบฝึกหัดแล้วกันนะคะ ไม่จำเป็นต้องจำให้หมดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไปเห็นในประโยคเราก็จะน่าจะเข้าใจดีขึ้นนะคะ นักเรียนไปกันเลย อ้อ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนอย่าสับสนระหว่างบุพบทกับวิเศษในบางคำนะคะ บุพบทจะอยู่หน้าคำนามที่ขยาย จะอยู่หน้านามก็ได้หน้าสรรพนามก็ได้ ส่วนวิเศษส่วนใหญ่จะอยู่ข้างหลังนะคะ อย่าสับสนค่ะ อ่า มาช่วยกันตอบก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดที่สองนะคะ อ่า อันแรกนะคะ ให้วิเคราะห์ว่าในข้อความนี้ตรงไหนเป็นวิเศษ เอ้ย ตรงไหนเป็นบุพบทค่ะ เราเปลี่ยนเรื่องแล้วนะ ตอนนี้เราเป็นบุพบทแล้วนะคะ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ ทรงได้รับยกย่องให้เป็นพระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทย บุพบทแสดงความเป็นเจ้าของนี่ครูใบ้เลย บุพบทแสดงความเป็นเจ้าของคือคำว่า แห่งนะคะจำได้ไหมคะ ข้อที่สอง พรุ่งนี้พวกเราจะไปทัศนศึกษากันที่พระบรมมหาราชวัง คำไหนเป็นบุพบท บุพบทคือคำว่าที่นะคะ ที่ เป็นบุพบทบอกตำแหน่งว่าที่ไหนที่บรมพระบรมมหาราชวัง ข้อต่อมาผีตาโขนเป็นประเพณีที่มีชื่อเสียงของชาวอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ใบว่าเป็นบุพบทแสดงความเป็นเจ้าของง่ายอีกแล้วเหมือนเคยเจอเลยในแบบฝึกหัดในหนังสือเรา คำว่าของนะคะ และสุดท้ายพ่อแม่อบรมสั่งสอนลูกเพราะความรัก บุพบทอยู่ตรงคำว่า เพราะเป็นบุพบทสาเหตุนะคะ บอกสาเหตุค่ะ เอาละค่ะ หยิบสมุดปากกาขึ้นมาใหม่ แบบฝึกหัดที่สองในวันนี้มีห้าข้อ จดลงสมุดเลยนะคะ ครูมีตัวอย่างข้อที่หนึ่งแล้วก็ลอกข้อที่หนึ่งไปด้วย แล้วก็ทำต่อถึงข้อที่ห้าค่ะ ข้อแรกที่เป็นตัวอย่างจะมีบุพบทสามคำเลยนะคะ ข้อที่เหลือจะมีแค่อย่างละคำเท่านั้นค่ะ นักเรียนจัดแถวตามคำสั่งของครู คำไหนเป็นบุพบท และเป็นบุพบทบอกอะไร ให้เวลาทำเลยนะคะ หยุดวิดีโอแล้วทำต่อให้เสร็จ ต่อไปเราจะไปกันที่เรื่องสุดท้ายในวันนี้นะคะ เรื่องเยอะก็จริง แต่เป็นเรื่องที่เราเรียนกันแล้วทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่ต้องรีบค่ะ ค่อยๆทำไป เอาละค่ะ เรื่องสุดท้ายในวันนี้ก็คือเรื่องการแบ่งประโยคเพื่อการสื่อสาร ประโยคเพื่อการสื่อสารก็เพิ่งเรียนไปแล้วนะคะ แต่จะทบทวนในบทนี้อีก เพราะว่ามันมีเนื้อหาในหน่วยนี้อยู่เหมือนกัน ประโยคเพื่อการสื่อสารแบ่งออกเป็นหกชนิดจำได้ใช่ไหมคะ มีอะไรบ้าง หกชนิดนั้นได้แก่ ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ มีคำ ไม่ ไม่ใช่ ก็เป็นปฏิเสธ ประโยคคำถาม มีคำว่าใคร อะไร ไหน ทำไม เป็นประโยคคำถาม อ่านประโยคประกอบได้เลย ประโยคขอร้อง มีคำว่าโปรด คำว่ากรุณา คำว่าช่วย ประโยคแสดงความต้องการ ก็จะมีคำว่าต้องการ คำว่าอยาก คำว่าประสงค์ นะคะ ประโยคคำสั่ง ก็จะมีคำว่าห้าม หรือคำว่าจงนะคะ สั่งไม่ให้ทำ หรือสั่งว่าให้ทำ เอาละค่ะ แบบฝึกหัดที่สามในวันนี้ง่ายเช่นเดียวกัน ก็คือให้นักเรียนแต่งประโยค เพื่อการสื่อสารในแต่ละชนิดทั้งหกชนิด จำนวนชนิดละสองประโยค แต่งด้วยความสร้างสรรค์นะคะนักเรียน แล้วเขียนด้วยลายมือที่เรียบร้อยอ่านง่ายสะอาดตานะคะ สรุปภาระงานในวันนี้มีอยู่ด้วยกันสามแบบฝึกหัด แบบฝึกหัดละนิดเดียวเองนะคะ อย่างละห้าข้อ หกข้อเท่านั้น นะคะ ตรงนี้ลอกโจทย์หยุดวิดีโอไว้ก่อนได้นะคะ เดี๋ยวครูจะสรุปภาระงานในวันนี้ค่ะ ค่ะ ภาระงานในวันนี้ก็คือมี สาม งานนะคะ คือแบบฝึกหัดที่หนึ่ง เรื่องคำวิเศษ ห้า ข้อ แบบฝึกหัดที่สอง เรื่องคำบุพบท ห้า ข้อ และแบบฝึกหัดที่สาม เรื่องแต่งประโยคเพื่อการสื่อสาร หก ชนิดนะคะ ชนิดละสองประโยคแตกให้เรียบร้อย ค่อยๆทำ แล้วทำเสร็จก็ถ่ายรูปส่งไลน์หาครูปูส่วนตัวหรือ Facebook Messenger ก็ได้นะคะ ขอให้นักเรียนตั้งใจทำงานที่ได้รับมอบหมายนะคะ หมั่นทบทวนบทเรียนอยู่เสมอนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ